สวัสดีเพื่อนๆชาว Play Together ทุกคนนะฮะวันนี้เจก็พาทุกคนมาในกิจกรรมล่าสมบัติอีกแล้วนะ วันนี้เป็นชุดใหม่นะเป็นชุดน้องเม่นแหลมเฟียวนะคะ ก็เราก็จะเข้าไปขุดกันเลย วันนี้มีแค่2ชิ้นนะมีหัวกับเสื้อนะโอเค เราเข้าไปขุดกันเลยดีกว่าจ้า เรามาดูกันว่ารอบนี้นะคะ เจจะใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ แค่2ชิ้นนั่นเองนะก็ไปดูกันเลยดีกว่าจ้า เราเข้ามาแล้วนะคะใน เกาะของการขุด สมบัติเนาะ ก็ ในสัปดาห์นี้นะคะทุกคน ตัวเกมนะคะก็ได้เพิ่มอัตรา drop นะคะในสัปดาห์แรกเท่านั้นนะคะ สัปดาห์แรกอีก2สัปดาห์ก็จะเป็นการขุดปกตินะคะ สัปดาห์นี้ก็ สามารถหากล่องได้เร็วขึ้นนะ เรามาดูกันเอากล่องแรกมาแล้วจ้า กล่องแรกถามว่าใช้เวลานานไหมก็ ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ กล่องแรก รอบนี้เป็นกรอบสีม่วงนะคะ เป็นพื้นสีม่วง ชุดน่ารักอยู่นะ อันแรกนะคะเราได้เป็นตัวชุดนะคะ เท่ากับว่าเราจะเหลือแค่ส่วนหัวอันเดียว นะคะ เราไปดูกันว่าอันที่2เป็นยังไงนะ มาต่อกล่องกันที่2เลย ถามว่าใช้เวลานานนานมากแกนานมากกว่าจะหาเจอนะ แค่2ชิ้นเท่านั้นน่ะ กล่องนี้ก็แบบหานานมาก ไหนเปิดซิว่าเราได้อะไรจ๊ะ เราได้หัวเธอ ได้หัวนะคะ เท่ากับว่าเราครบแล้วนะ2ชิ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเจจะออกไปใส่ให้ดูนะคะว่าชุดน้องเม่นเป็นยังไงเนาะโอเค ออกกันเลยดีกว่าจ้า โอเค ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเจจะใส่ให้ดูเนาะว่าชุดน้องเม่นเป็นอย่างไร มีหัว เห็นไหมเธอ รอบนี้ฉันไม่มีความเกลือเลย แต่ว่าหานานมาก นานจริงๆ2ชิ้น แล้วก็เป็นพื้นสีม่วงจะด้วยนะเธอ ก็ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ เธอดูสิ แล้วโทนสีคือแบบเจ๊ชอบเลิศ โทนสีน่ารักมากนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ก็มาให้ทุกคนดูว่า เจ๊เกลือหรือไม่เกลือนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปเจ๊นะคะ ยังไงส่วนตัวเจ๊ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า